แฟนคลับ Official
ใจของผมสลายหาโมง หัวใจแตกสลายออกเป็นละล้านชิ้นเลย และเธอจะรู้ไหมแล้วแต่
ทุกคนครับแล้วเอ้ยวันนี้เป็นเช้าที่สดใสนะทุกคนนะเป็นวันหยุดนะครับผมโอ้โหในที่สุดเราก็ได้มีวันหยุดกับเขาบ้างแล้วนะฮะวันนี้เราจะได้ไปพักผ่อนแล้วทุกคนครับแล้วเอ้ยทุกคนไอ้พุดิษไปไหนวะเอ้ย เดี๋ยวใครวะไอ้พุดิษแน่เลยเอ้ฮัลโหลใช่พุดิษเปล่าใครอะใครอะเราบอกดิใครอะ
ปาร์ตี้สัตว์
เปิดเฮ้ยเฮ้ยใครวะเฮ้ยอะไรของมึงเนี่ยใครเนี่ยมึงเป็นใครเนี่ยเฮ้ย
เอาโทษทีลูกยายมาผิดห้อง
อะไรนะยายผิดห้องยายเอาแล้วปกติยายห้องไหนมาคุยก่อนเร็วยาย
อยู่ห้องบน
เอาไปยายโอ้ เสียงมันคุ้นๆเว้ยยายคนนี้คุ้นไข่ทุกคนโอเคเดี๋ยวเราล้างหน้าแปรงฟันก่อน เดี๋ยวเราขี้เลยทุกคนนะเราจะได้แบบว่าตูดสะอาด โอ้ เฮ้ยลุงเดี๋ยวใครเนี่ยเดี๋ยว
เห็นแฟนลุงไม่หลาย
ใครอะลุงคนไหนอะ
ยายเมื่อกี้อ่ะยายมามัดหรอไม่มดอ่ะ
อ๋อแม่มดเหรอเขาเห็นนี่ลุงก็เขาบอกว่าเขามาผิดห้องลุงก็มาผิดห้องเหมือนกันเหรอ
ใช่ เอาเหรอลุงเบอร์เอาขอโทษไปละ
เอาไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้ใช่ป่ะเนี่ยเอาขึ้นมาดิลุง
ที่ไหนอ่ะบนเหรอเอาลุงสมองแก่แล้วขอโทษ
เขาไปด้านบน
เอายายจ๋าเอา
เดี๋ยวอีเหี้ยมันเอากันเหรอโอ้โหแก่ขนาดนี้ยังเอากันอีกโอ้โหแรงดีไม่มีฟิตจริงฟิตปังเลยลุงอะฮะ ใครก็ไอ้เหี้ยเยอะไปหมดเลย
เทพตี15 5 5ขอลบหน่อยตำรวจมา
เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยอะไรหมาทำอะไรเฮ้ยหมาไปไอ้เนี่ยไปเอากรรมเทพไปเอากรรมเทพ เลย
ไอ้เหี้ยมึงยืนไอ้ไม่ได้เอาจะได้ไปละ
เอาอะไรวะเหมือนจะฮัตชิวทุกคนเราได้ขนมา โอ้โห หมามันเต็มห้องทุกคนเฮ้ยใครอะ
เฮ้ย
เอาไอ้การมึงมาทำอะไรตรงนี้เนี่ยเอาเปิดเข้ามา
อยากจะสูตรพี่อ่ะ
เอ้ยเย็ดเหี้ยอะไรเข้ามาก่อนเข้ามาก่อนเข้าได้ไหมเนี่ยเข้ามาเข้ามาดิเข้ามา มาทำอะไรเนี่ย
มาหาผู้ชาย
ผู้ชายอะไรผู้ชายไม่มีมีแต่ลุงกับป้าที่เขากำลังเอาอยู่ข้างบนอะไปดูไหมไปดูไหม
ลุงจะสูตรกันอยู่เหรอ
อย่าไปเรื่องส่วนตัวเขาเอาแล้วเองมาทำอะไรเอาให้แน่
มาหาผู้ชายมานอนกับพี่บอสจะสูตรพี่บอสอ่ะ
เอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยอย่าทำอย่างนี้นะ
ขึ้นเตียงเลยพี่ทำไมอ่ะ
อย่าทำอย่างนี้นะกูมีข้อเสนอให้มึงถ้าว่ามึงไม่ทำอะไรกูน่ะไอ้เหี้ย
ไม่เอาอ๋อจะผู้ชาย
ไอ้เหี้ยสัตว์เดี๋ยวเอาอย่างเดียวเลยเอาอย่างเดียวเลย
ฮะ
เลยอะไรของมึง
หรือ
เอาเดี๋ยวเฮ้ยเรียอะไรแล้วไอ้ผู้ดิสอยู่ไหนอะมึงรู้ปะเนี่ย
ไปตายแล้วพี่
ใช่หรอไปตายไปหรอเฮ้ยลองไปดูห้องมันปะเฮ้ยห้องมันอยู่ฝั่งตรงข้ามอะพี่แยกห้องออกมาแล้วไปนี่เนี่ยใช่ปะใช่ปะห้องเฮ้ยห้องมีอะไรปะมีสาวปะ
ใช่ นี่
ใครอะ
ทีจ้า
กลับ โอเคโอ้ยมึงอยากมีสาวเขาเฮ้ยใครยิงปืนวะไอ้เหี้ย
เฮ้ย อยากมีสาวอยากจะสูตร BossLP
เอ้ย เอ้ยอะไรใครยิงปืนเฮ้ยนั่นไงมึงเห็นปะเห็นสาวนี่ไงการดูนี่เห็นไหมเห็นน่ะสาวน่ะ
ไหนอ่ะ โอ้ สาวโอ้ย
สนใจเปล่าสนใจเปล่าถ้าสนใจนะ
สนพี่สนทำไงดีอ่ะ
เออเดี๋ยว มาเดี๋ยวเอาดับแรกมึงไปเปลี่ยนเสื้อก่อนเดี๋ยว
เฮ้ยผมไปขโมยห้องไอ้ชุดเดี๋ยวพูดดีกว่านะไปขโมยของจีจ้ามาใส่
โอเคลองไปแต่งตัวมาก่อนโอเคโอ้ยทุกคนโคตรน่ารักเลยอะน้องเบสกับน้องแอร์โอ้โหดูแต่งตัวแนวเกาหลีโอ้โห เนี่ยผมชอบหัวชมพูมากเลยทุกคนเขาน่ารักมากเลยผมอยากจะจีบเขามากเลยทุกคนครับโอ้โหยาใจใจ
<coughs> เกาะ
อาจจะมาเหรอฮัลโหลเฮ้ยโอ้ อีโคตรหล่อเลยนี่แหละไอ้เหี้ย
สวัสดีครับ
เออเนี่ยมึงพูดสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสุดหล่อ
มึงพูดไม่มึงต้องพูดสมมติกูเป็นสาวบอกสวัสดีครับสุดสวย
สวัสดีครับสุดสวย
เออตรงนี้เอ้ยเราต้องไปแบบทางการแบบสวัสดีครับอันนี้ชื่ออะไรเหรอครับโอเคไหม
โอเคพี่มันจีบสาวไงไม่เคยจีบเจอผู้ชาย
เออเดี๋ยวกูสอนกูเป็นตอนรมาจารย์กูทำให้ผู้นี้จีบติดไอ้ห้องข้างๆชื่ออะไรนะห้องฝั่งข้างชื่ออะไร
จีจ้า
<laughs> เอาใหม่ดิชื่ออะไร
จีจ้า
โอเคตามมาเดี๋ยวพาไปจีบสาวโอเคไหมตามมา
ไหน สาว
เอ้ยอย่าทำความเกย์ให้เขาผู้หญิงคนนั้นเขาไม่ค่อยชอบเกย์เท่าไหร่
โอเคพี่ผมจะเลิกเป็นเกย์จีบสาวแล้ว
เออโอเคตามมาโอ้ยน่ารักป่ะเอาที่ถามกูก่อนน่ารักป่ะน่ารักป่ะ
โอ้ น่ารักมากเลยครับ
โอ้ยอยากเลยป่ะอยากเลยป่ะ
อยากอะไรพี่
อยากมีความรักกับเขาเลยไหม
อ๋ออยากทุกอย่าง
<coughs> อยากเป็นแฟนเขาเลยอ่ะเอ้ยชอบคนไหนนี่ช่วยก่อนคุยก่อนชอบคนไหนชอบคนไหนมากกว่ากันหรือว่า
นะ สองคน
ครบสองเลยโอ้โหครบสองเลยโอเคงั้น
<laughs> เฮ้ยครบสองไปเลย
เอาทีละคนว่าทีละคนป่ะเอาคนไหนก่อน
ใช่เอาหัวใครก่อนนะเราเล่นคนไหนก่อนอ่ะ
เอาหัวชมพูเอาหัวชมพูก่อน
โอ้ยชมพูก่อนเนาะโอเค
โอเค เข้าไปแล้วบอกว่าสวัสดีครับพี่สาวสองคนไปเร็วไป
<coughs> สวัสดีครับพี่สาวสองคน
อ๋อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
What the fuck
ไอ้เหี้ยไหนพูดใหม่ที่คุณอะ
สวัสดีครับ
โอ้การเอาคนหัวชมพูวันนี้เลย เอ้
อุ้ย
ยไอ้ของคุณเนี่ยอันนี้คุณเป็นอะไรกันเหรอครับเนี่ย
เป็นแฟนแกเป็นแฟน
เดี๋ยวเอาคุณเป็นอะไรกันเหรอครับสองคนเนี่ย
เป็นเพื่อนกันครับ
เป็นเพื่อนกันค่ะ
อ๋อเป็น อ๋อ
<coughs> สวัสดีครับผมชมพูชื่ออะไรครับ
อ๋อชื่อเบสค่ะ
อ๋อไอยพี่ก็ชื่อเบสไงต่อ
ชื่อเบสเหรอชื่อเบสเหรออ๋อบอกว่าชื่อเบสแล้วนี่สนใจเป็น the best ของผมในใจไหมเอ้ยเราเดี๋ยว
<coughs>
<coughs> เอ้ยหยุดตีก่อนคุณคุณครับน้องผมมีอะไรจะบอกอะ
คะคะ
ชื่อเบสเหรอครับ
อะไรเหรออ๋อใช่ค่ะ
เออเออเอาไปเออชื่อเบสใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะไม่มีหูเหรอคะ
โอ้มีครับจะเป็น the best ในใจผมไหมครับจะเป็น the best ในใจผมไหมครับ
ไม่ค่ะ
อาจจะเป็นจะ
เอาเอ้ยอุ้ยเอาให้ตังค์กูมาด้วยเอากูไม่เอาละกูไม่เอาสาวกูเงินอะไรเหี้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยขอบคุณนะครับโอ้ยอันนี้ชอบพวกผมเหรอครับถึงให้ตังค์เนี่ย
อุ้ยเงินกูเงินกู เงินกู อุ้ย 10,000
เออเปล่าครับให้ปลอบใจครับ
เอาโอ้โห
ผมรับไม่ได้เป็นเงินเป็น10,000ครับ10,000 พอ
โอ้ ผมไม่ยอมรับเงินหรอกครับผมอยากได้ใจพวกคุณทั้งสองคนมากกว่าให้น้องผมเลยน้องผมแบบว่าเขาอุตส่าห์ <laughs> ไอ้เหี้ยอย่าทำอย่างนี้อย่าทำอย่างนี้คุณก่อนอย่าทำอย่างนี้โอเคโอเคโอเคเอาไปบอกว่าบอกไปว่าผมอยากรู้จักพวกคุณนะครับสามารถเป็นเพื่อนกับพวกคุณได้ไหมเอาดิเอาดิ
โอเคโอเคโอเค เออผมอยากรู้จักพวกคุณสองคนนะครับผมขอเป็นเพื่อนคุณได้ไหมครับ
อ๋อได้
อ๋อแล้วถ้าเป็นมากกว่าเพื่อนได้ไหมครับ
แต่ถ้าเป็นมากกว่าเพื่อนได้ไหมครับโอเคไม่ได้งอน
เอ้ยเดี๋ยวดิถามว่าให้เขาตอบก่อน
ฮะ
เอาเหรอเอาเหรอ
ให้เขาตอบก่อนอ่ะถามใหม่
อะไรวะ แล้วเป็นได้มากกว่าเพื่อนได้ไหมครับ
เพื่อนสนิท
ไม่ได้ครับ
อ่ะทำไมไม่ได้อะครับคุณ
เพื่อนสนิทไง
Desert Eagle
เป็นได้แค่เพื่อนครับเป็นได้แค่พี่น้องครับ
เอ้ยอะไรของคุณพี่น้องอะไร
ไม่ได้แค่เพื่อนนะคะ
<laughs> เอ้ยทำไมมันไม่สำเร็จวะว่ากูก็เคยจีบสาวติดมาก่อนนะเฮียกูว่าใจแฟนเนี่ยฮะ
เฮ้ยพี่ลองผมลองวิธีตัวเองไหมลอง
ลองวิธีมึงดิเอามึงมีวิธีของมึงเด้อ
ไอ้สวัสดีครับสวัสดีครับชื่ออะไรนะครับเนี่ย
ชื่อแอร์
อ๋อ
แอร์กับเบสใช่ไหมครับอ๋อ
อ๋อใช่ค่ะ
แล้วเราเป็นเพื่อนกันมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
เออ7 ปีค่ะ
อ๋อเกือบ
เฮ้ยเจ็ด
แล้วออกยังครับ
อ๋อไม่รู้เขาคงกินประชาชนอยู่
อ๋อ
อ๋อหมายถึงออกมาตีออกมาอยู่ในใจผมอะครับ
ใครวะ เอ้ย
ไม่อะอยู่ในใจเพื่อน
เอ้ย
โอ้ยเหี้ยคุย
ดีกว่าเลย
เดี๋ยว
คุย
ไม่ตายจากของกูเลยนี่การดูกูการดูกูฝีมือกูดูฝีมือกู
คุย เออ ไหนดิ
<coughs> เอ้ย คุณครับคุณมีปืนกี่อันนะครับเนี่ยคุณ
อืม เออจะบอกเดี๋ยวเขาโอ๊ะ
<laughs> เสียงเหี้ยอะไรวะ คุณครับคุณมีปืนกี่อันนะ
อันเดียวค่ะ
มีอีกปืนไหมครับมีอีกอันไหมอะ
ไม่มีค่ะไม่มีอ่ะ
เอ้าคุณไปเอามาอีกอันได้ไหมอะผมว่าคุณน่าจะมีนะแบบป้องกันตัว2อันอะ
อ๋อได้ค่ะ
เอาครับผมคุณมีอีกไหมอะคุณมีปืนไหม
เอามามามาเอามามา
นะอะไรไม่มี
คุณหยิบสิคุณหยิบ น่ะ
ไม่มี
อ๋อเดี๋ยวไอ้การมึงมีปืนเหรอเอาปืนมาเอาปืนมา
นี่
บองข้าวหลาม
โอเค คุณครับคุณสนใจปืนนี้ไหมครับคุณมีปืนไหมคุณมีปืนไหนคุณถือดิอันนี้ครับคุณอยู่แล้วครับคือตอนนี้ผมมีกันแล้วคุณก็มีกันจะได้ว่าตอนนี้เรามีกันและกันนะครับตอนนี้เรามีกันและกันนะครับ
อ๋อ
ข้างล่างในคอมเมนต์เพื่อว่าใคร
โอ้ยใจใหญ่ อะ
อุ้ยยังไงต่อ
เอาทิ้งเหรอกูทิ้งด้วยไอ้เหี้ยทิ้งไปเลยสัตว์
อุ้ยของกูเฮีย
ของมึงเหรอ ไอ้เหี้ยเมืองพังไอ้สัตว์ไอ้
อุ้ย
อุ้ย
เหี้ยนี่
อุ้ยผมไม่เกี่ยวผมไม่ได้ทำ
เฮ้ย
ไม่ได้ทำ
คุณเอ้ยขอโทษนะครับเป็นไรหรือเปล่าครับคุณเป็นไรหรือเปล่า
โอ้ขาหักโอ้
มันมารักษาในใจผมไหมครับ
โอ้
เอาหายหักแล้วครับเอ้ยพวกคุณครับพวกคุณเป็นไรหรือเปล่า
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ
อ๋อแล้วเป็นแฟนผมได้ไหมครับเนี่ยอุ้ย
ไม่ครับ
อะไรคนเนี่ยครับ
ลองไหมล่ะคะ
ฮะ
ลองไหมล่ะคะ
อ๋อแล้วเป็นแฟนผมได้ไหมครับเนี่ยอุ้ย
ลองไหมล่ะคะ ลองไหมล่ะคะ
อุ้ยลองครับลองได้จริงเหรอครับเนี่ยอุ้ย
ไม่ได้จริงอ่ะพูดไปงั้นแหละ
อ่ะคุณทำร้ายจิตใจผมเหรอ เอ้าเฮียมึงไปเติมกระสุนมาที่กูยิงไม่ได้เฮียไอ้เหี้ยเอ้ยเขาทำร้ายจิตใจกูอ่ะ กันไอ้กัน
เอาไปพี่เอาบ้องไฟบ้องข้าวหลามไปปลอบใจ
โอเคโอเค
พี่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 
ครับว่าไง
แค่พี่น้องไม่ร้องนะคะแค่พี่น้องไม่ร้องนะคะแค่พี่น้องไม่ร้องนะคะ
หัวใจแตกสลายออกเป็นล้านล้านชิ้นเลย
เข้าใจไหมครับแค่พี่น้องอะครับ
โอ้ย
พี่บอส
กูเอาเงินฟาดทุกคนกูก็เอาเงินฟาดอะไรว่า
พี่บอส ดูดิพี่ไม่อยากอยู่แล้ว
อะไร กูไม่อยู่แล้วกูตายด้วย
โอ้ยเออเอออะ
สุดท้ายก็เป็นได้แค่พี่น้อง
มีโอกาสไหมให้เรากลับมารักกัน หนังสือเล่มเดิมอาจจบไม่เหมือนเดิม เล่มนี้เป็นฉบับปรับปรุงที่ผ่านมาให้มันเป็นอดีตฉันพร้อมที่จะตีพิมพ์มันขึ้นมา